มรกตไปหาแสงระวีห้องเก็บของมีไซลิงเข็มฉีดยาไซลิงมือไขว้หลังมีไหมไม่มี ไม่มีหรอกเดี๋ยวค่อยเอาก็ได้
เธอยังไม่ตายเหรอ
ยัง
ยัง
ความตายมันแค่เฉียดผ่าน
ความตายมันแค่เฉียดผ่านไปเท่านั้นเอง
เพราะว่ามันรู้
เพราะว่ามันรู้
ว่าฉันต้องอยู่อีก
ว่าฉันต้องอยู่อีกนาน
คนอย่างเธอ มันไม่สมควรมีชีวิตอยู่ต่อแล้ว
ไม่สมควรมีชีวิตอยู่ต่อแล้วกูสาวไว้ใจ
เรียกเธอว่าเพื่อน
เรียกเธอว่าเพื่อน
แต่เธอหักหลัง
เธอหักหลังฉัน
เธอทำให้นายเคนต้อง
เธอทำให้นายแคนต้องตาย เห็นไซลิงเข็มฉีดยามีไหมไม่มี
ว่าฉันเป็นเพื่อน
เดี๋ยวค่อยเอาก็เจ๊แม่ขุด
แต่คุณ มันโง่เองต่างหาก
ฉันยอมรับ ฉันมันโง่ ที่ตามเล่ห์เหลี่ยมของนางจิ้งจอกอย่างแกไม่ทัน แต่รู้ไว้ซะด้วยนะ ว่าแกกำลังจะโดนกำจัด
เฮ้ย
นักสู้พันข้าวเหนียวไม่มี
แต่ก็มีบรรจุห้องเก็บของโรงงานยาเถื่อนเป็นห้องร้างๆเหรอ
ไปเล่นงานพวกแกทุกคน
ไปเล่นงานกับพวกแกทุกคนไงล่ะ ร่วม บริจาค
คุณแสง
คุณแสงระวี
คุณประเมินอะไร
คุณประเมินอะไรผิดแล้วล่ะ
เพราะว่าเมื่อกี้ พรรคพวกของคุณ เพิ่งจะติดต่อนำเอาหลักฐานมาแลกกับตัวคุณ
เมื่อพิมพ์ข้อความไปกำลังใจ
ไม่จริง
ลงมาที่สี่เจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งหนึ่งครั้งละหกบาททุกระบบที่รายได้บริจาคผ่านกองทัพบก
ผมตัดสินใจแล้วนะครับ
ด้วยรูปภาพแสงระวีมาห้องรบของเขาต้องไม่เอาหลักฐานสำคัญ
มาแลกตัว
มรกตมาจริงต้องมีอะไรนะ มีอะไรนะ คุณประเมินอะไรผิดประเมินผิดแล้วล่ะคุณนี่แหละไอ้ไซลิงเข็มฉีดยาเห็นจริงด้วยไอ้ขาวๆมันมาจริง มากับไซลิงเข็มฉีดยา
แต่ฉันก็รู้จุดอ่อนของเขาอยู่ดี
รู้จุดอ่อนของเขาอยู่ดี
อ่อน ใช่ ความรักที่เขามีให้คุณไงล่ะคุณ
ความรักที่เขาให้มีคุณไงล่ะคุณแสง
ต่อให้เขาแข็ง
ต่อให้เขาแข็งแกร่งเข้มแข็งแค่ไหนก็ตาม
แต่ถ้าเพื่อคนที่เขารัก เขายอมทำได้ทุกอย่าง
เขายอมทำได้ทุกอย่าง
ถ้าจะคิดฆ่าฉันเพื่อให้เขายอมแพ้เนี่ย คิดผิดแล้ว นักสู้พันข้าวเหนียวจะไม่มีทาง
จะแข็งแกร่งแค่ไหน กับเรา พ่อก็เห็น ว่าผู้พัน แต่ถ้าเพื่อคนที่เขารัก เขายอมทำได้ทุก
เขายอมทำได้ทุกอย่าง
ถ้าจะคิดฆ่าฉัน เพื่อให้เขายอมแพ้เนี่ย
คิดผิดนะ
นักสู้พันข้าวเหนียวจะไม่มีทางเลิกต่อสู้เด็ดขาด
นักสู้พันข้าวเหนียวจะยังไม่มีทางเลิกต่อสู้เด็ดขาด
ใครว่าฉันจะฆ่าคุณล่ะ ทำแบบนั้นน่ะ มันไม่ได้ผลอะไร
ทำแบบนั้นนะมันไม่ได้ผลอะไร
แกจะทำอะไร
<laughs> มรกตมากับเข็มฉีดยา
ยิ่งเธอทรมานมากเท่าไหร่
ยิ่งเจอทรมานมากเท่าไหร่
ความแข็งแกร่งของนักสู้พันข้าวเหนียว
ความแข็งแกร่งของนักสู้พันข้าวเหนียว
ก็จะยิ่งอ่อนแอลงเท่านั้น
ก็ยิ่งอ่อนแอลงเท่านั้นนี่แหละ <laughs> น้ำมรกตปากยิบยิบโลโก้อิซูซุจิบจิบปากยิบยิบ นี่แหละถอดฝาเข็มฉีดยา ต้องฉีดก่อนกดก้านแล้วน้ำขึ้นไล่ฟองอากาศก่อนจะฉีดเสร็จแป๊บ
แกจะทำอะไร
เฮ้ยเดียวลงไปเอาของที่วางไว้บนพื้นนี่หน่อยดิ ที่มันเป็นกล่องอ่ะเอาไว้วางไว้บนพื้นที่วางไว้บนพื้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ก่อน ทำคลิป
ให้น้องหน่อย ปากก่อน ปากทีวีทีวี ดิจิตอลจน
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องมา น้องไป
ยายา <laughs> น้ำเหลืองเครื่องบินนกแอร์อีอินเทอร์เน็ตเอ็กซ์พลอเรอร์อยู่ที่เข็มฉีดยาเหรอ ยี่ห้อกระบอกฉีดยาเป็นยี่ห้อนิโปเหรอสิบซีซีเหรอกำลังโดนแทงคอกดก้านอยู่ที่เลขเจ็ดเลขหกเลขห้าเลขสี่เลขสามเลขสองเลขหนึ่ง กดฉีดปุ๊บ